นี่ อันนี้เราเอาไปปลูกต่อได้ค่ะ ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็หัวอีกหนึ่ง นี่ สวัสดีค่ะ กินจัง Channel นะจ๊ะ วันนี้ก็จะมาอวดสับปะรดฉีกตาที่ปลูกเองนะคะ ไม่ได้ตั้งใจปลูกค่ะ คือไปซื้อสับปะรดฉีกตามา แล้วก็มันมียอดตรงเนี้ยอยู่ เราก็เด็ดออกนะคะ แล้วก็เอาไปเสียบไว้ที่ดิน เดี๋ยวจะหัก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 โชว์เลย อุ้ย อุ้ย เนี่ย แล้วปักไว้ที่ดินนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมันจะขึ้น ขึ้น แล้วก็เป็นลูกแบบนี้นะ แต่นี่มันฉีกได้จริงเหรอ โอ้ว่ามันนิ่มว่ะ เริ่มต้นจากอะไรดีอะ เดี๋ยว
ผ้าหน่อยก่อนนะ
ต้องผ่าก่อนใช่ไหม
ที่เลย ที่เลยไปที่ร้าน
เดี๋ยวไปเอามีดมาผ่าก่อนนะคะ ผ่าแบบไหนละจ๊ะ นี่เหรอ
ผ้าเป็นสีก็นะ
ฮะ
ผ้าเป็นสีก็นะผ้าเป็นสี
อันนี้เหรอ
อืมแต่มันจะชี้ตาได้อะ
อุ้ย อือหือ เดี๋ยวก้านออกก่อน ก้านก็นิ่ม ไอ้ก้านก็นิ่มนะ เออ มันชี้ได้จริงนะแม่ นี่ อืม นี่ตามันก็ฉีกนี้ อืม อืม อร่อย หวานฉ่ำเลย อืม นี่ จิกนะคะ จิก จิก จิกแล้วมันก็ฉีกได้แบบนี้ อืม ไม่หนูก็มันจะว่านะมะ โอ้ยได้หัวมาเพียบด้วย มันก็แอบแข็งๆนะ แต่มันก็ฉีกได้ ตอนนี้มีหลายต้นแล้วนะ เย้ สำเร็จแล้ว ไม่นึกว่าจะฉีกได้จริงๆ โอเค มันเป็นสับปะรดที่ฉีกตาได้จริงๆจ้ะ ไม่ต้องปอกเลย ป้าแอนปลูกสับปะรดฉีกตาได้สำเร็จแล้วค่ะ ดีใจจัง บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า